ชื่นชมน้องๆรุ่นจิ๋วหาดูได้ยากมากเลยครับท่านผู้ชมครับวันนี้ มาชื่นชมกับ เด็กหญิงสมิตานันท์ชูศรีสุขกับเด็กหญิงสุขิตาชูศรีสุขนะครับในการแข่งขันมัดหมี่ไหมนะครับ ตำบลกระเทียมนั่นเองครับผมในงานสืบสานตำนานปราสาทหมื่นชัยนะครับสองห้าหกห้านะครับจัดณวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมณปราสาทหมื่นชัยนั่นเองนะครับผม นี่ฮะก็จะเป็นการประกวดนะครับสามรุ่นนะครับรุ่นแรกคือรุ่นประถมนะครับอ่าที่เห็นน้องๆนั่นเองครับอายุ เจ็ดถึงสิบสอง ปีนะครับ เจ็ดถึงสิบสอง ปีนะครับผมรุ่นที่สองมัธยม สิบสามถึงสิบแปด ปีรุ่นที่สามคือประชาชนทั่วไปอายุสิบเก้าปีขึ้นไปนะครับก็พิเศษน้องคนนี้ครับผมที่ผมถ่ายดูน้องสองคนครับสามคนนะครับผม อ่าน้องมีความสามารถสุดยอดนะครับ อายุแค่อยู่ในรุ่นนะครับ เจ็ดถึงสิบสอง ปีนะครับมีความสามารถที่จะมัด นะครับความสามารถที่จะมัดหมี่ไหมนั่นเองนะครับอ่าโดยที่สอบถามคุณแม่คร่าวๆคุณแม่บอกว่าตอนที่น้องเรียนอยู่ระดับ อนุบาลสมัยอนุบาลเล็กๆนะครับแม่จะให้น้องหัดจับเชือกจับอะไรนะครับ เนาะเนื่องจากพ่อแม่นะครับเนื่องจากแม่ก็ทำผ้ามัดหมี่อยู่แล้วนะครับผมฉะนั้นแม่ก็จะ สอนน้องๆนะครับในการที่จะ <coughs> หัดทำลายต่างๆนะครับ ซึ่ง ดูไปไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กแค่นี้นะครับสามารถที่จะทำได้อย่างสวยงามนะครับมีความสามารถจริงจังนะครับผม ซึ่งผมบอกได้เลยนะครับอนาคตน้องนะครับน้องๆนะครับอนาคตนะครับ มีแววไกลมากนะครับขนาดเด็กแค่นี้ยังเก่งแค่นี้นะครับอนาคตไม่ต้องพูดถึงนะครับ ผมว่าน้องต้องมีความสามารถในการพัฒนาออกแบบ มากมายเลยครับผม นี่ฮะก็ชื่นชมนะครับ น้อยคนนะครับที่จะทำได้แบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเด็กๆทุกวันนี้บางคนติดโทรศัพท์ติดเกมนะครับติดเพื่อนนะครับอ่าก็ บางทีก็ไม่มีกิจกรรมต่างๆนะครับ อพอเห็นครอบครัวนี้ขึ้นมานะครับผมรู้สึกดีใจมากนะครับที่ครอบครัวเขามีความอบอุ่นนะครับ ในส่วนของการ สอนอาชีพนะครับที่บางคนรุ่นใหม่บางคนรุ่นใหม่ก็ไม่ทำนะครับแต่น้องๆมีความสนใจมีความสามารถนะครับที่สืบสานนะครับ ถ้าพ่อแม่ไม่สั่งถ้าพ่อแม่ไม่ ให้เด็กเรียนรู้นะครับอนาคต เด็กก็จะ อา อาจจะไม่รู้จักเลยนะครับอาจจะไม่รู้จักเลยการทำมัดหมี่ไหมต่างๆนะครับแต่แบบนี้คือเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็ขอบคุณอบต.นะครับที่ช่วยในการ จัดประเพณีจัดงานดีๆแบบนี้นะครับก็ทำให้เยาวชนทำให้ กิจกรรมนี้นะครับทำให้ ก้าวสู่ฐานะชนทำให้คนเห็นนะครับมากมายหลายคนเลยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผม นี่ฮะก็เป็นการพัฒนาคุณภาพการพัฒนาฝีมือนะครับน้องคนนี้ดังแน่นอนนะครับผมน้องคนนี้นะครับ อ่าผมเปิดให้ในเพจเกษตรเมืองช้างนะครับลงให้นะครับคนดูก็หลักแสนนะครับผม ก็วันนี้ก็เอาให้ดูคลิปเต็มนะครับเราจะเห็นหลายรุ่นนะครับมีรุ่นกลางรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ นี่ฮะมากมายเลยครับผม อ่าก็น้องน้องคนเล็กเมื่อกี้นะครับผมก็ได้รางวัลนะครับ นะครับเป็นพี่น้องกันนะครับคนหนึ่งได้ที่หนึ่งคนหนึ่งได้ที่สองนะครับก็รางวัลที่หนึ่งเขาก็มีอยู่ สามพัน บาทที่สองก็ สองพัน ที่หนึ่งที่สามก็ หนึ่งพัน นะครับ นี่ฮะ ก็สิ่งที่เราเห็นในกิจกรรมวันนี้นะครับนอกจากรางวัลที่ได้นะครับเราก็จะเห็นนะครับเด็กมีคุณภาพมีทักษะที่ดีนะครับฉะนั้น กิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับ ควรที่จะมีตลอดนะครับ ทุกวันนี้นะครับตามโรงเรียนนะครับควรที่จะมีการฝึกสอนนะครับมีการฝึกสอนนะครับอันนี้คืออาชีพจริงนะครับที่อนาคตข้างหน้านะครับเขาจะต้องใช้นะครับถ้าโรงเรียนมีกิจกรรมแบบนี้นะครับมีกิจกรรมที่ แทรกไปในส่วนการสอนต่างๆนะครับจะทำให้เป็นอาชีพของเด็กได้เลยนะครับ เผื่ออนาคตก็โตขึ้นมาเขาตกงานเขาไม่มีงานอะไรทำนะครับเขาก็กลับมาทำอาชีพแบบนี้ได้นะครับ เขาก็มีความสามารถในการขายออนไลน์ทำลวดลายต่างๆนะครับที่ทันสมัยนะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็อยากจะส่งเสริม นะครับให้ มีนะครับให้เด็กๆเรียนรู้ตั้งแต่เด็กนะครับ นะครับเป็นการฝึกสมาธินะครับฝึกสมาธิเด็กนะครับดีกับเด็กอยู่กับโทรศัพท์อยู่กับเกมนั่นเองนะครับ เนี่ยฮะดูครับเด็กมีความสามารถนะครับในการมัด นะครับอย่างดีนะครับมัดแน่นสวยนะครับดูครับทักษะในการมัดมัดคล่องมากนะครับ นะฮะ ดูครับตัดโอ้โหดูสุดยอดเลยครับผมก็จะเจ็บมือนิดนึงครับก็ธรรมดาครับผม เนี่ย แข่งขันก็ให้เวลาไม่กี่ชั่วโมงครับให้เวลาไม่เพียงไม่กี่ชั่วโมงนะครับ เนี่ยฮะดูทักษะนะครับ ก็ทำการมัดเข้าไปนะครับผม <coughs> เนี่ยทำการวัดนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะครับผม แต่สองคนนี้ก็เป็นพี่น้องกันนะครับผมเป็นพี่น้องกันคุณแม่ก็จะอยู่ด้านหลังนะครับคุณแม่ก็เข้าประกวดเหมือนกันนะครับถือว่าครอบครัวนี้ก็คือเป็นครอบครัวที่แบบ ทำงานเกี่ยวกับผ้าไหมผ้ามัดหมี่ต่างๆนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับผม นี่ฮะ ก็ ดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆเลยนะครับผมคลิปผมก็จะยาวนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องเกษตรเมืองช้างนะเผื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผมเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไป ท่านผู้ชมไปสัมภาษณ์นะครับ พาไปสัมภาษณ์พาไปเยี่ยมน้องที่บ้านนะครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับดูกันไปยาวๆนะครับผม
ก็ต้องทำตามนี้
ใช่
เฮ้ยแต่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 เอาคนผู้ใหญ่แข่งกับเด็กวะ
สุรินทร์หัวหน้าสก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านดรอัญชนามูลชัยท่านผู้บัญชาการอำเภอสังขะท่านคมชาญพงพิษมาเพ็งนะครับวิสาหกิจโคกหนองนาตำบลกระเทียม
ทั้งสองเมนูนะคะเป็นอาหารพื้นบ้านของตำบลกระเทียมนะคะ
เต็นท์ที่เก้านะครับเต็นท์กลุ่มขนมโหลลำเอียดนะครับซึ่งเป็นของตัวกลางนะครับ
โดยเราให้ความที่นะคะ จึงความเป็น อาหารพื้นบ้านของตำบลกระเทียมนะคะ
เด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่นะครับสองเต็นท์กลุ่มทอผ้าไหมบ้านถนน
มานำเสนอ
เต็นท์ที่สิบสามเต็นท์องค์การบริหารส่วนตำบลขอนแก่นะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันครับนำสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อป สำหรับวันนี้ก็มีโรงทานอีกหลากหลายมากมายนะครับตลาดนะครับเป็นพี่น้องที่สร้างชื่อเสียงนะครับเห็นครับได้รับโล่รางวัลมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลชนะเลิศการประกวดผ้าไหมนกยูง พระราชทานนะครับประเภทเส้นไหมน้อยสาวมือ นี่ครับ รางวัล
นะคะวันนี้ การมาในเขตกับตำบลกระเทียมนะคะในการเยี่ยมชมสินค้าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นสินค้าที่มีคุณภาพของชุมชนของเรานะคะ
ไหนมัดไหน
เอาใส่ไปข้างบน
รายละเอียดเลยนะครับ
ให้กับดวงวิญญาณของบรรพบุรุษค่ะ
ครับผม ในพิธีนี้นะในพิธีนี้นะครับ ก็ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ท่าน จิตดิลกโสวภาสท่านพระรัตนตรัยณประธานพิธีสงฆ์ขอกราบเรียนเชิญครับ
อ่าตอนนี้เสร็จหรือยังครับกระป๋องอาหาร
ครับรีบเก็บก่อนนะครับจะได้เร็วนะครับ จะได้จะได้รู้ผลเร็วๆนะครับ
หรือว่า เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับน้ำหมูก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ที่ นะครับ ก็มีที่สามเป็นส้มตำนะครับ อ่า คือสองนาทีนะครับทั้งหมดตอนนี้ห้าทีนะครับที่กำลังแข่งขัน นะครับ เป็น ไม่แตกนะกุญแจรถมอเตอร์ไซค์และของใครนะครับ หายนะครับเป็นกุญแจคู่นะครับ